จากปากใต้มาไกลเหลือเกินจริงๆได้แต่หวังมาศึกษาเล่าเรียน ส่วนตัวฉันนั้นนะสิฉันพูดภาษายาวีเพื่อนของฉันก็เลยฟังไม่เข้าใจ พูดไปแล้วต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงฉันต้องทำยังไงกันดีเล่าเอ่ยฉันบอกหิวข้าว
Lapar nasi ฉันบอกไม่เอาดอกเมาลากี
ที่เธอให้มานาสิดึงงามตลอดฉันนั้นทำนอกี่มานอเธอนั้นก็ทำเอออที่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่
เข้าใจ
พูดไปแล้วต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงฉันต้องทำยังไงกันดีเล่าเออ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 ฉันบอกเดียวข้าว
Lapar nasi
ฉันบอกไม่เอา
ดอกเมาลากี
ที่เธอให้มานาสิดึงงานตลอดฉันนั้นทำนอกกี่มานอเธอนั้นก็ทำเอออที่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ
ตึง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 
บิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะ
ดีนะ
ดีนะ ดีกันนะอย่าทำให้วุ่นวายช่วยกันช่วยกันช่วยกันนะสันติภาพลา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 ตาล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 า